สร้างเว็บไซต์ง่ายๆ ทำ SEO ติด Google โดยผู้ช่วย AI ของ SimDif Kai ช่วยสร้างเว็บไซต์ จากแนวคิดที่คุณมี Kai วิเคราะห์พฤติกรรม ผู้เยี่ยมชมและปรับปรุงเว็บไซต์ Kai ช่วยค้นหาหัวข้อที่ขาดหายไป เพื่อเติมเต็มเว็บไซต์ Kai แนะนำชื่อบล็อกที่น่าสนใจเพื่อเพิ่มการเข้าชม Kai ช่วยเลือกชื่อเพจที่เหมาะสมและเพิ่มโอกาสค้นพบ Kai ดึงดูดผู้คนเข้าสู่เว็บไซต์จากผลการค้นหา Kai เพิ่มหน้าใหม่ เพื่อทำให้เว็บไซต์สมบูรณ์ Kai ช่วยเลือกชื่อไซต์ที่สร้างเอกลักษณ์และดึงดูด Kai ทำให้ชื่อไซต์โดดเด่นในการค้นหาของ Google Kai ช่วยเลือกชื่อโดเมนที่โดดเด่นและจดจำง่าย สร้างเว็บไซต์ง่ายๆ ด้วย AI รองรับ SEO ใช้งานได้ทุกที่ ทดสอบใช้งาน SimDif